พอมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณหนึ่งเดือน ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำคุณแม่มาอยู่ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คุณแม่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้
ข้างบนระหว่างชั้นสองกับชั้นสามหนูเห็นมันเป็น <laughs> อารมณ์แบบวิญญาณจิ้งจกสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือมันเป็น feel แบบว่าผีแก้ผ้าพี่
มีใครเคยเห็นไหมครับเอาคุณไม่ได้เล่าให้ผมฟังนะ
ใช่ จะทดสอบพี่ส้ม <laughs> ใช่
จะทดสอบพี่ส้ม
หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าวิญญาณอะไรพี่เจแต่เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่เนี่ยอ่า
หนูพูดว่าถ้าใครที่อยู่มาก่อนเราไม่ได้ทำอะไรก็ให้อยู่ไป
อ๋อหนูพูดคือการอนุญาตนะอย่างเงี้ย
อ้าว
ปกติหนูเป็นคนสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน
ครับ
ส่วนเราจะมีเสียงแทรกปะ
สวดแล้วเหมือนมีเหมือนมีคนบอกหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยหยุดแล้วหนูก็ขนลุกแล้วหนูก็กลัวแล้วหนูก็ไม่ทำอีกเลยแล้วหนูถึงได้บอกว่าหนูกลัวมาก
พูดไหมคุณแม่พูดไหมปกติ
พูดพูดค่ะ
อ่าฮะ
เป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ
อ่า
เออแต่อันเนี้ยเหมือนเขาแบบปิดวาจา
ฮะคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
เขาบอกว่าหิวแล้วที่หนูใส่บาตรไปเนี่ยได้กินหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ให้พูด
หนูเห็นผู้หญิงชุดขาวนั่งกอดเข่าอยู่ในมุม
เมื่อกี้มีใครสะกิดหนูปะคะ
ไม่
ไม่มีค่ะ
สะกิดยังไง
ตรงนี้
อ๋อ
ไม่รู้
ผู้หญิง
เขาสะกิดไง